ค่ะเรามาต่อกันที่ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนธันวาคมกันค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โดยการทำนายนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของท่านอาจารย์นะคะเป็นการทำนายเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะเรามาดูกันนะคะ
ค่ะและพิเศษนะคะท่านอาจารย์จะจับยามเพื่อเจาะลึกให้กับเรื่องที่ไม่โดดเด่นของในวันนั้นๆให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เปิดมาแล้วนะคะครบทั้ง5ใบค่ะ
ว้าว ค่ะครบทั้ง5ใบเลยนะคะต้องบอกว่า คนเกิดวันพฤหัสนะคะเดือนธันวาคมในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะค่ะการงานนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องของมี
ค่ะธันวาคม
ได้ไพ่ Temperance นะคะการถ่ายเทนะคะการถ่ายเทจากที่หนึ่งไปอีกอย่างที่หนึ่งนะคะท่านอาจจะต้องมีการโยกย้ายนะคะมีการสับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีการ
ค่ะ อืม
สับเปลี่ยนสถานที่หรือก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือท่านกำลังมีความคิดหลักๆก็คือว่าอยากเปลี่ยนงานนะคะอันนี้คือหลักๆเลยนะคะการในเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีความคิดอย่างนี้เข้ามาอยู่ในสมองแต่ว่า
วิธีการทำงานใหม่
ถ้าสมมติว่าท่านมีงานหลักที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยากเปลี่ยนแปลงอยากย้ายที่นะคะแต่ท่านจะต้องมีการปรับปรุงอะไรเกิดขึ้นในงานของท่านในอาชีพของท่านแล้วก็ถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าควรจะมีประเภทของเหลวน้ำนะคะ เสริมมงคลให้กับกิจการงานของท่านนะคะเช่นถ้าท่านทำงานเป็นออฟฟิศนะคะบนโต๊ะทำงานของท่านเนี่ยควรจะเสริมนะคะด้วยน้ำนะคะจะเป็นน้ำพุเล็กๆนะคะหรือจะเป็นแก้วน้ำหรือมีแจกันดอกไม้ที่ใส่น้ำตั้งไว้ก็จะเสริมสิริมงคลให้งานของท่านรุดหน้าก้าวหน้าไปได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะคะได้วงล้อ Wheel of Fortune อันนี้ต้องบอกว่าการเงินของท่านในเดือนธันวาคมนี้ ไม่ดีไม่เสีย นะคะ
ไม่ดีไม่เสีย
อยู่ในที่ปกตินะคะ
Okay.
ก็เกณฑ์ก็อยู่ในเกณฑ์กำลังดี
แต่ว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยเพราะว่าเป็นไพ่หลักนะคะแต่ว่า ในไพ่อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ท่าน อยากทำอยู่ในใจ นะคะอยากจะทำอยู่ในใจให้มันได้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาเนี่ยถ้าท่านทำ ในเรื่องของเขาเรียกว่าเกี่ยวกับมูนิดๆสายมูนิดๆนะคะหรือเสริมด้วยสายมูนิดๆเนี่ยค่ะการเงินของท่านเนี่ยจะโชคดี
อื ม ค่ะ
นะจะมีโชคดีนะขอกับสายมูนิดๆไปทางสายมูเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาเลยนะคะต่อมาในเรื่องของ
สายมูไปทางสายมูเลย ความรัก
ความรักค่ะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าความรักของท่านมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งดีนะคะแล้วก็ยังฟันฝ่ายังถือว่าความรักยังเดินหน้าต่อไปได้นะคะด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจความแน่วแน่ของท่านเองนะคะความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
Okay.
เกณฑ์ที่ดี
ที่ดีมีความสุขนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพได้ไพ่
ค่ะ สุขภาพ
The Justice นะคะไพ่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะที่สวยงามสง่านะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสุขภาพของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ที่ดี
นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุขมีความสมบูรณ์ดีทั้งร่างกายและจิตใจนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนะ
โชคลาภ
King of Wands นะคะก็คือกษัตริย์องค์นี้เนี่ยนะคะถือไม้เท้าซึ่งไม้เท้าเนี่ย มีใบไม้รัดขึ้นที่ยอดของไม้เท้าด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย4ใบด้วยกันนะคะนั้นถ้าท่าน ถามว่ามีโอกาสมีโชคลาภไหมก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสของเดือนธันวาคมนี้เนี่ยท่านมีโอกาสนะคะที่จะมีโชคลาภนะคะอาจจะมี เลขคู่เลข4อย่างนี้ เลข2 2ตัว
อ
อย่างเงี้ยติดืไว้บ้างนะคะ
ม <laughs>
ก็จะมีโอกาสเลยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นเป็นไพ่โชคลาภนะคะมีโอกาสเลยค่ะในเดือนธันวาคมนี้นะคะอาจารย์ตุ๊กติ๊กขา
ค่ะที่ฟังมานะคะก็อาจจะ มีในเรื่องของการงานนิดนึงค่ะท่านอาจารย์อาจจะดีแต่ยังมีไม่มากแต่ก็อยากจะขอเจาะลึกในเรื่องของการงานให้กับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย
ผู้ที่เกิดวันพฤหัส
ได้ค่ะมาดูว่าการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะกัมมะเป็นดาวศุกร์นะคะณยามนี้เนี่ย
นิดหน่อยค่ะ
15:30 น.นะคะ 15:30 น.เนี่ยกัมมะอยู่ดาวศุกร์เลยนะคะนั้นดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์นะคะงั้นอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะตั้งแต่แรกว่าท่านควรจะหาอะไรที่มันเป็นของสวยงามนะแจกันดอกไม้ตั้งไว้บนโต๊ะเสริมสิริมงคลมีของเหลว
เสริมสิริมงคล
มีน้ำพุสวยๆนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของเป็นการงานของท่านถามว่าการงานของท่านเนี่ยมันจะผ่านไปได้ไหมได้ค่ะดีด้วยนะคะอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นดาวศุภเคราะห์นะคะมันเป็นของสวยงามดาวศุกร์นั้นก็ให้ท่านเนี่ยหาของประดับที่เป็นสวยงามนะคะติดตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานหน้าบ้านหน้าร้าน ของท่านนะคะก็จะเสริมสิริมงคลให้การงานนั้นโดดเด่นยิ่งขึ้นในเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ ก็เจาะลึกทั้งหมดแล้วนะคะของการทำนายของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะท่านอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
และหากท่านใดนะคะที่อยากดูเจาะลึกมากกว่านี้และอยากดูแบบส่วนตัวสามารถติดต่อกับท่านอาจารย์พิตลีได้เลยค่ะ
ค่ะ ติดต่อกับอาจารย์ทิตลีได้นะคะที่หมายเลข 0841898051 นะคะท่านจะดูโหราศาสตร์นะคะหรือจะดูไพ่ยิปซีหรือว่าจะมีคำถามเฉพาะด้วยการจับยามได้หรือไม่ใช่หรือไม่แบบนี้นะคะ เป็นคำถามเฉพาะเรื่องก็สามารถถามได้เลยนะคะที่หมายเลขดังกล่าวค่ะ
ค่ะหากท่านใดนะคะที่ ฟังท่านอาจารย์ไม่ทันนะคะในช่องทางการติดต่อสามารถดูช่องทางการติดต่อที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ